แม่
ค่ะ
ทีเนี้ยเรามาดูกันเมื่อสักครู่นี้เหมือนผมแอบสตันไปนะแต่สตันไปเพราะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่า
อ่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าเราพูดกันตรงๆว่าในมุมของภูมิใจไทย
อืม อืม ค่ะ
ขายให้คนละครึ่งหรือเปล่า
อืมๆๆ
ภูมิใจไทยขายแค่ภาพลักษณ์หรือเปล่า
อืม
คือเราต้องมองเราต้องมาแคร็กกันในเรื่องที่ว่าคนคิดก่อนว่า
ค่ะ อาๆๆค่ะ
เอ๊ะคือแต่ก่อนเนี่ยคุณเข้าใจว่าภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะมีนโยบายที่หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าดูเหมือนไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนาะอย่างเช่นเรื่องของกัญชา
อืม อืมๆ อาๆๆค่ะ
ก็ดีอย่างเช่นเรื่องที่มันดูไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ
อืม อา
แต่พอในช่วงที่ได้ตัวจริงเข้ามา
ค่ะ
อย่างคุณศุภจีคุณเอกนิติเนี่ยนี้ไม่นับคุณเสียศักดิ์ผู้คุณเสียศักดิ์ดูต่างประเทศ
อืม อาๆประเทศอืม
คุณศุภจีกับคุณเอกนิติเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะมันเหมือนตอนนี้ทุกคนหวังว่านี่คือความหวังของเศรษฐกิจไทย
อืม โดยเฉพาะผลงานช่วงเวลาที่ผ่านมาและเราก็รอติดตาม
ทุกคนรอเพราะถามว่าทำไมถึงเราต้องพูดเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
Financial Times แหมผมต้องพูดอีกครั้ง
เออ
เขาบอกว่าไทยเนี่ยจากเสือตัวที่ 5เป็นคนป่วยแห่งเอเชีย
ค่ะ อืม
ถามว่าทำไมถึงบอกว่าป่วย
ค่ะ
GDP บ้านเราโตประมาณเกือบ 2% โอ้โหหลายคนฟังแล้วยาก
ค่ะ
GDP นี้คล้ายๆคล้ายๆอะไร
อืมๆ
GDP นี้คล้ายๆ G Dragon ไหม
อืม
คล้ายๆนาฬิกา G Shock ไหม GDP เนี่ยพูดง่ายคุณผู้ชมมันคือรายได้ประเทศ
ค่ะ
มันเกิดจากการที่ประชาชนบริโภคก็ถือว่าประเทศมีรายได้
อืมๆค่ะ
เกิดจากการลงทุนจากต่างประเทศประเทศก็มีรายได้ใช่ไหมเกิดจากเงินลงทุนภาครัฐเข้ามาใส่ประเทศก็มีรายได้
อา ค่ะ
เกิดจากการส่งออกที่ต้องมากกว่านำเข้า
เออ
ก็ถือว่ามีรายได้
อืมๆ
พูดง่ายคือ GDP มันเป็นรายได้ประเทศ
ค่ะ
แต่รายได้ประเทศมันเติบโตน้อย
อืม
มันก็เลยทำให้เหมือนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันควรต้องเติบโตเยอะกว่านี้ไหม
อาๆๆโอ้คุณนี่เป็นแบบกูรูเศรษฐกิจเลยนะ
นะในมุมเศรษฐกิจ ผมต้องตอบไม่ได้เดี๋ยวผมเพราะผมเรียนเศรษฐศาสตร์นี่
เออ อา
<laughs> ถ้าผมตอบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะยึดใบปริญญาผมคืน
<laughs> เดี๋ยวเออคืนค่ะ
ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ผลการเลือกตั้งมันออกมาแล้วทีนี้ถามว่าในมุมของการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ย
อืม อืม
คือ200เสียงน่าสนใจก็คือว่าแน่ๆ
ค่ะ
มาแน่ๆคือภูมิใจไทยเป็นแกนนำ
ค่ะ
แต่ในมุมของนโยบายเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งภูมิใจไทยก็มองว่าจะต้องมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่น้อยกว่า
อืม
3% ต่อปี
ค่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือโจทย์ที่เขาเจอเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะคือในการวางตัวเนี่ยไม่ผิดคาดอยู่แล้วคุณเอกนิติเนี่ยไปลงกระทรวงการคลังเป็นเจ้ากระทรวงคุณศุภจีเนี่ยไปลงกระทรวงพาณิชย์ก็น่าจะเป็นเจ้ากระทรวงด้วยนะครับนโยบายที่จะเดินต่อเนี่ยคือต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ยต้องประคองกำลังซื้อ
ค่ะ อืมๆ
เพราะฉะนั้นการมาของคนละครึ่ง plus เนี่ย
ค่ะ
น่าจะตอบโจทย์คุณลูกน้ำแต่ทีเนี้ยมันก็มีเรื่องของการปรับโครงสร้างระยะกลางและยาวด้วย
อืม ค่ะ
ประเด็นคือมันมีความน่าสนใจคือต้องคุยกันที่เรื่อง VAT
อา
ก่อนหน้านี้คุณเอกนิติเนี่ยก็คือจริงๆเราบอกว่า VAT เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดใครนะ
อือๆๆ
จริงๆเนี่ย VAT เราควรขึ้นมาตั้งนานแล้วแต่ด้วยความที่ว่า
ค่ะ อืม
พอขึ้น VAT เนี่ย ประชาชนจะโวยเพราะของจะแพงขึ้น
ค่ะ อืมๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกระแสที่ก่อนหน้านี้คุณเอกนิติก็บอกอยากขึ้น VAT
อาๆ
ประชาชนโวยปั๊บคุณอนุทินออกมาเบรก
ค่ะ
แต่ถามว่าในการปรับในเรื่องของดุลบัญชีการเงินการคลังก็สำคัญเพราะประเทศไทยเรากู้เงินมาตลอดนะฮะ
อืมๆ อือๆๆ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมางบประมาณสมดุลคือรายรับกับรายจ่ายเท่ากันเมื่อประมาณ20 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นโจทย์ใหญ่ของภูมิใจไทยที่จะเข้ามาเหมือนกัน ที่นี่ถามว่าคนละครึ่ง plus มันจะมีส่วนยังไงในเรื่องของความท้าทายในแง่การเงินการคลังตอนนี้
อืม
ก็บอกว่าเป็นการต่อยอดในเรื่องของรายจ่ายและรายได้ที่ทำให้เกิดการเกิดเงินที่หมุนไป
ค่ะ
ทีนี้คุณลูกน้ำ
อืมอืม
เขาก็จะมาเทียบกันอีกว่าเอ๊ะในมุมของ ทำไมเงินดิจิตอลดูไม่ success
อ่ะ
ในมุมหลายคนทำไมคนละครึ่งดู success
ค่ะ
เพราะคนละครึ่งคือมันถูกบังคับให้ใช้จ่าย
อืม
และเงินมันก็จะหมุนไป
อืมอืม
อันนี้ คือบางคนเขาว่าแบบนี้แต่
ค่ะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญอยู่นะอืม
เป็นปัจจัยสำคัญแต่บางคนก็ไม่ได้บอกว่า ดิจิตอลวอลเล็ตไม่ดีนะแต่อันนี้คือต่างมุมมอง
ค่ะ อืม
ในแต่ละนโยบาย ทีเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังก็เลยมาอยู่ที่ว่าคนละครึ่ง plus ด้วย
ค่ะ
และนโยบายอื่นๆที่จะตามต่อมาด้วยจากการที่
อืม
ว่าจะได้มืออาชีพเข้ามา
อืมอืมอืม คือภูมิใจไทยก็มีการประกาศก่อนหน้านี้เนาะบอกว่าได้เวลาของมืออาชีพแล้วและการเข้ามาของหลายบุคคลอย่างที่บอกไปคือไม่ว่าจะเป็นคุณศุภจีเองคุณเอกนิติเองหรือแม้กระทั่งคุณศรีหศักดิ์ที่ดูแลในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่ดีให้กับภูมิใจไทย
คือถ้าเราเปรียบเสมือนว่าคือผมบอกก่อนนะผมไม่ได้บอกว่าประเทศคือบริษัทมันก็คงบอกไปไม่ได้เนาะเพราะมันต้องดูหลายมิติแต่ถ้าเราดูกันในแง่เศรษฐกิจ
อืม ค่ะ ใช่ใช่ อืม ค่ะ
และเราบอกว่า GDP มันคือรายได้ประเทศ
อืมอืมค่ะ
สมมติรายได้ประเทศมันเปรียบเสมือนยอดขาย
ค่ะ
ถ้ายอดขายสมมติว่าคุณเปิดบริษัทมาแล้วยอดขายมันโตแค่
อืมอืม
1% 2% น่ะ
ค่ะ
แต่คุณมีภาระที่เป็นต้นทุนการเงินการคลังที่เพิ่มขึ้น
อืมอืม อืมอืมอืม
หมายความว่าการเติบโตที่ผ่านมา
ค่ะ
มันก็ไม่พอไง
ใช่นะคะและท้ายที่สุดเนี่ยจะเป็นนโยบายปากท้องดูแลกลุ่มใดก็ตามจะเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือแม้กระทั่งกลุ่มใดๆท้ายที่สุดก็อย่างที่บอกว่าประเทศขับเคลื่อนด้วยทุกฟันเฟืองถ้าฟันเฟืองใดฟันเฟืองหนึ่งมีปัญหาสุดท้ายมันกระทบทั้งหมด
คือคนละครึ่ง plus ก็ดีหลายคนก็ไปจับตาเรื่องค่าไฟ3 บาทด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
พอต้นทุนค่าไฟเราสูงนะฮะ
อืม
ถ้าเราเทียบกันตรงๆเนี่ยเราแพงกว่าเวียดนามนะครับ
ค่ะค่ะ
เราแพงกว่ามาเลเราแพงกว่าจีนนะครับต้นทุนค่าไฟต่อหน่วยเนี่ย
อืม ค่ะ
แหม เอาเป็นว่าต้องรอตั้งรัฐบาลก่อน
ค่ะ
และต้องรอสำคัญผมว่าสิ่งสำคัญคือต้องรอที่เขาแถลงนโยบายต่อสภา
อืมนะคะ
นโยบายจะมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะณตอนนี้ประชาชนก็มองไปแล้วก็เห็นอะไรบางอย่าง
นะ
เห็นความหวังนะคะ
นะ นะ